วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำภาพสวยๆ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ต้อนรับมหกรรมกีฬา Olympic Games ส่งขายบน Adobe Stock โดยให้ ChatGPT 4o ช่วยทำงาน ผมทำได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมก่อนที่ Channel นี้ GenBy AI สร้างรายได้ด้วย AI ครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคม เราจะพบกับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Paris Olympic Games ที่จะแข่งขันในวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2024 ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทโฆษณา ห้างร้านต่างๆ ที่ทำการตลาด จะต้องเข้ามาหารูปภาพในตลาด Microstock ไปใช้งานก่อนอีเวนต์นี้อย่างไม่ขาดสายแน่นอน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับแนวทางการทำภาพด้วย AI เพื่อรองรับตลาด Paris Olympic Games โดยขั้นตอนทั้งหมดของการทำงานในคลิปนี้ ผมจะใช้โปรแกรม GenBy ตลอด Workflow การทำงาน ตั้งแต่เริ่มไปจนถึงขั้นตอนของการส่งภาพ โดยรูปภาพทั้งหมดนี้ ผมจะ generate ออกมาเป็นรูปภาพที่พร้อมส่ง มี Title และ keyword ที่ถูกสร้างจาก ChatGPT 4o ที่แม่นยำฝังลงในรูปภาพที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลา เพิ่มปริมาณ และคุณภาพงานไปพร้อมกัน และถ้าทำด้วยความสม่ำเสมอ รับรองสำเร็จแน่นอนครับ ผมจะเริ่มหาไอเดียจากการหา keyword ด้วย ChatGPT กันครับ ให้เราเปิดหน้า ChatGPT ขึ้นมา แล้วพิมพ์ถามเขาไปว่า ชนิดกีฬาที่แข่งขันใน 2024 Paris Olympic Games มีอะไรบ้าง เพื่อให้เขาหา keyword มาเป็นไอเดีย เป็นสารตั้งต้นให้กับเรา โดยผมจะเลือกมา 5 ชนิดกีฬานะครับ เมื่อเราได้สารตั้งต้นมาแล้ว เราก็จะมาสร้าง prompt ด้วย ChatGPT กันครับ โดยผมจะใช้ Custom GPT ตัวนี้ รวมกับ Extension GenBy Automate Prompt ที่จะช่วยสร้าง prompt จาก keyword ที่เราได้หรือคิดขึ้นมา โดยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมจะบอกคอนเซปต์คร่าวๆ และใช้ keyword ประเภทกีฬา ผสมกับเหตุการณ์ เป็นกลุ่มคำ3คำแบบนี้ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลย พอเราใส่เรียบร้อย ก็กดปุ่ม run ได้เลยครับ เขาจะสร้าง prompt ให้กับเรา และดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ text แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะนำ prompt ไปใส่รายละเอียดบนโปรแกรม GenBy โดยเลือกฟังก์ชัน MJ Prompt Generator เพียงเราเลือก Use My Prompt และกด Open เลือกไฟล์ prompt ที่เราได้มา เราก็สามารถปรับแต่งใส่อัตราส่วนของภาพ และใส่คำห้อยท้ายเพิ่มเติมให้กับ prompt ของเราได้เลยครับ โดยใส่มากกว่า 1 เขาจะทำการสุ่มให้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Start Automate โปรแกรมจะสร้าง prompt ให้เราแบบสมบูรณ์ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนของการ gen ภาพ โดยเราจะใช้ MJ Almighty Automation ในโปรแกรม GenBy สร้างภาพ Upscale พร้อมคิด Title และ Keyword ฝังลงไปในภาพให้กับเรา โดยเริ่มต้นให้เราเปิดไฟล์ prompt ของเราตรงนี้ เลือกไฟล์ prompt และกด Open เลือกไฟล์ prompt เมื่อเลือกไฟล์ prompt เรียบร้อย เราก็จะมาเลือกขนาดของการ Upscale เลือกจำนวน keyword และเลือกประเภท keyword ที่เราต้องการ แบบแรก Prompt Priority เขาจะหาคำที่เกี่ยวกับ prompt ของเรามาเป็น keyword และแบบที่ 2 SEO Priority เขาจะนำคำที่มีคนใช้ค้นหาสูงสุดที่เกี่ยวกับ prompt ของเรามาเป็น keyword ครับ หลังจากนั้นก็เลือก AI ที่เราต้องการให้โปรแกรมคิด Title และ keyword ให้กับเรา โดยผมแนะนำให้เป็น ChatGPT 4o คือความแม่นยำครับ ติ๊ก ChatGPT ให้เขาเช็ค Title และ keyword ให้กับเรา หลังจากนั้นกด Start Automate ได้เลยครับ พอเราได้ภาพออกมาที่พร้อมส่ง และคัดภาพสวยๆเรียบร้อยแล้ว หากภาพที่เราต้องการส่งมี Title และ Keyword ซ้ำกัน เราสามารถแก้ไขได้ผ่านการทำ Title และ Keyword จากรูปภาพ โดยให้ AI ดูภาพของเราด้วยฟังก์ชัน Title and Keyword Generator ให้เราเปิดโฟลเดอร์ที่มีภาพของเรา จะนำภาพที่ทำซ้ำหรือให้เขาทำทั้งโฟลเดอร์ก็ได้ครับ หลังจากนั้นกด Open เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ เมื่อเลือกเรียบร้อย ก็มาเลือกจำนวน keyword และเลือกประเภทของ keyword เลือก AI ที่เราต้องการทั้ง 2 ตัว ถ้าเป็น ChatGPT 4o ก็จะแม่นยำที่สุดครับ หลังจากนั้นก็กดคลิก Start Automate ได้เลย เราก็จะได้ภาพที่พร้อมส่ง มี Title และ keyword ฝังลงไปในภาพที่ไม่ซ้ำกัน และขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือขั้นตอนของการอัปโหลด ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บ Adobe Stock ไปที่อัปโหลดด้านบนขวามือ แล้วนำไฟล์ภาพของเราโยนลงหน้าเว็บได้เลยครับ พออัปโหลดเรียบร้อย เราก็จะมาเลือกประเภทของงาน ถ้างานของเราเหมือนภาพถ่าย เราก็จะเลือกที่ Photo ถ้างานของเราเหมือนภาพกราฟิก เราก็จะเลือก Illustration แล้วเราก็จะมาเลือก Category ที่เราต้องการ ตามหัวข้อที่มีได้เลยครับ พอเราเลือกครบแล้ว ให้เรากด Select All ด้านบน และลงมาติ๊ก Created using Generative AI Tools และติ๊ก People and Property are fictional หลังจากนั้นก็ไปกดที่ปุ่ม Submit ด้านขวาบนได้เลย ติ๊ก 2 ติ๊กนี้ แล้วกด Continue หลังจากนั้นกด Submit ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ภาพของเราก็จะถูกส่งไปให้ทาง Adobe Stock ตรวจ เขาตรวจเสร็จเมื่อไหร่ ภาพของเราเข้าสู่ตลาดก็เตรียมรับเงินดอลลาร์ได้เลย งานแบบนี้เรียกว่างานประเภท Seasonal ครับ ควรส่งเพื่อทิ้งช่วงให้คนค้นหาอย่างน้อย 1 เดือน ดังนั้นวางแผนการทำงานให้ดีด้วยนะครับ วางแผนดี รับรองมีชัยไปกว่าครึ่ง สุดท้ายนี้อยากให้ผมแชร์การทำงานแบบไหนอีก พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้าอยากสนับสนุนดูได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See ya!